กราบสวัสดีผู้ติดตามทั้ง 583 คน และผู้ที่หลงเข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา VS กันตามคอมเมนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นตัว KZ ZST นะครับกับตัว KZ ES4 นะครับผมตามคอมเมนต์นะครับที่ขอมาว่าต้องการดู 2 ตัวนี้เนาะเราก็จะมาเริ่มที่สีกันก่อนนะครับเหมือนเดิมตัว ZST นะครับจะมีทั้งหมด 2 สีนะครับคือสีน้ำเงินม่วงนะครับซึ่งจะเป็นตัวพลาสติกใสทั้งตัวนะครับแล้วก็เป็น Kevlar นะครับอีกหนึ่งสีคือด้านนอกฝาเนี่ยมันจะเป็น Kevlar นะครับและด้านในจะเป็นสีดำใสนะครับผม ES4 เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับซึ่งจะเป็นไดใสเหมือนกันนะครับเป็นสีเขียวใส สีดำใสแล้วก็สีน้ำเงินใสนะครับ3สีนะครับผมจะเยอะกว่า ZST สีหนึ่งก็ถือว่าเป็นหูฟังที่สีค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับในรุ่นรุ่นเดียวกันนะเทคโนโลยีทั้ง 2 ตัวแทบจะคล้ายกันเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีไดหลัก 1 ตัว ซึ่งจะเป็นตัว dynamic นะครับ1ตัวทั้งคู่น่าจะ 10 มิลเท่ากันนะถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็น dynamic 10 มิลเท่ากันแล้วก็จะมี balance อยู่ด้านหน้านะครับเพื่อจะปรับความสมดุลของเสียงนะครับเพื่อให้รายละเอียดทั้งหลายมันไม่ขาดหายไปนั่นเองเนาะซึ่งทั้ง 2 ตัวการออกแบบมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าโทนเสียงจะไม่ได้คล้ายกันนะครับเขาจะจูนมาคนละแบบโอเคมาถึงลักษณะโดยรวมนะครับของทั้ง 2 ตัวเนาะเริ่มจาก ZST ก่อนแล้วกันเนาะนี่นะฮะ ZST จะเป็นไดใสนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วด้านในก็จะเห็นตัวไดได้ชัดเจนเนาะตัวยางก็เป็นมาตรฐานปกตินะครับถอดสายได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวสามารถถอดสายได้เนาะ ES4 เนาะจะเป็นตัวไดใสเช่นกันนะครับแต่จะเป็นสีล้วนนะไม่ได้มีการเล่นเฉดสีเหมือนกับ ZST นะครับพร้อมกับมีจุกยางที่เหมือนกันเป๊ะนะครับถอดสายได้เหมือนกันเนาะนี่นะฮะถอดสายเรียบร้อยจะเน้นลวดลายของตัวแผ่นปริ้นด้านในวงจรมากกว่าเนาะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับจะมีโลโก้ KZ อยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงโลโก้เนี่ยของ ZST จะไม่มีนะแต่ก็จะ paint เป็นตัวชื่อรุ่นมานะครับ แบบนี้เนาะถือว่า art ดีนะครับเพราะว่าเป็นตัว หนังสือที่ค่อนข้าง เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว สีก็ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดดีนะครับไม่ชอบสีนี้ก็ซื้อสี Kevlar ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะดูดีกว่านี้นิดนึงส่วนสายนะครับทั้ง2ตัวไม่ได้แตกต่างกันเนาะเป็นสายที่เหมือนกันมีไมค์ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยสำหรับไมค์ตัวรวมสายก็เหมือนกันนะครับเนี่ยมีสลักเหมือนกันเป๊ะนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับสำหรับสายไปไวๆเลยแล้วกันสายมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็จะเป็นสายแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจะแตกต่างกันแค่ตัวไดเท่านั้นเองเนาะแล้วก็การออกแบบของไดนะครับลักษณะโดยรวมคร่าวๆของทั้ง2ตัวก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนราคานะครับผมขอเน้นไปที่ตัวมีไมค์เลยแล้วกันเนาะของทั้ง2ตัวเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบซ้ำซ้อนเนี่ยราคามันจะดีดค่อนข้างเยอะนะครับเปรียบเทียบตัวมีไมค์ไปเลยแล้วกันมันจะง่ายกว่าเนาะตัวมีไมค์ของ ZST จะอยู่ที่377 บาทนะครับผม แล้วก็ส่งฟรีเนาะส่วนตัว ES4 เนี่ยจะอยู่ที่ 479 บาทนะครับอันนี้เป็นมีไมค์ทั้งคู่นะลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับตัวไหนจะไหวกว่ากันประมาณนั้นเนาะส่วนตัวเสียงนะครับตัว ZST นะครับผมจะเน้นไปทางการแยกเสียงแล้วก็รายละเอียดซะมากกว่าเนาะส่วนตัวเบสถามว่ามีไหมก็มีนะแต่เขาไม่ได้เน้นเบสมากขนาดนั้นนะครับผมตัวเบสมันก็เลยจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ส่วนตัว ES4 เนี่ยรายละเอียดเสียงจะค่อนข้าง drop ลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจูนมาเพื่อที่จะให้เบสมันค่อนข้างที่จะมีความดังแล้วก็ชัดกว่าตัว ZST นะครับตัวรายละเอียดมันก็เลยจะลดลงมานิดนึงลดนี่ไม่ได้หมายความว่ามันหายนะเสียงของรายละเอียดมันจะลดลงมานิดนึงส่วนความคุ้มค่านะครับผมว่ามันคุ้มทั้ง2ตัวเนาะแยกตามลักษณะการใช้งานละกันถ้าเกิดคุณต้องการเบสเยอะหน่อยสำหรับฟังเพลงก็ไป ES4 ก็น่าจะเหมาะกว่านะครับถ้าเกิดจะเน้นตัดต่อหรือว่าเล่นเกมผมว่า ZST ก็เป็นตัวเลือกที่โอเคเพราะว่าให้รายละเอียดเสียงได้ค่อนข้างโอเคกว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าเรื่อง เสียงเท้าเสียงอะไรมันก็จะได้ยินชัดเจนกว่านั่นเองส่วนประกันนะครับทั้งคู่ประกัน3เดือนเหมือนกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขร้านอีกทีนะครับลองไปค้นดูแล้วกันบางร้านก็จะให้1ปีบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับในราคาที่ผมซื้อนี่มันจะให้ประกันแค่3เดือนเนาะก็ถือว่าโอเคแหละดีกว่าไม่มีนะครับผมก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะสรุปนะครับด้วยราคาที่มันห่างกันประมาณ100สำหรับ2ตัวนี้ก็เลือกตามลักษณะการใช้งานแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าถ้าเกิดคุณเน้นเบสก็ไปที่ ES4 นะครับเพราะว่าจะให้รายละเอียดเบสได้ค่อนข้างโอเคแต่ถ้าจะเน้นดูหนังหรือว่าเล่นเกมตัดต่อก็ไป ZST ก็จะโอเคกว่านะครับทั้ง2แล้วแต่คนจะเอาไปใช้งานจริงๆนะครับวันนี้ผมไม่ฟันธงว่าตัวไหนดีกว่ากันละกันเพราะว่าแต่ละคนมันจะใช้ฟังลักษณะหรือว่าจุดประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับก็เลยจะขอแบ่งตามการใช้งานดีกว่าการออกแบบของทั้ง2ตัวก็ทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ZS4 เนี่ยมันอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่เวลาใส่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดเนาะเพราะว่าส่วนต่างๆมันค่อนข้างรับกับหูนะครับส่วนตัว ZST เนี่ยเขาจะเน้นไปที่สรีระหูเลยนะครับใส่มันจะกระชับกว่า ZSE นิดนึงเนาะถามว่ามันเวลาใส่กับหมวกกันน็อกมันติดไหมทั้ง2ตัวผมลองดูแล้วนะครับไม่ได้ติดอะไรนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแนบกับหูพอสมควรแหละทั้ง2ตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้กับหมวกกันน็อกสามารถเอาไปใช้ส่งกงส่งแก๊ปหรือว่าแพนโนแมนด้าได้นะครับแล้วแต่การใช้งานเลยแล้วกันราคาที่ห่างกัน100นะครับผมประมาณนะไม่ได้ว่าเป๊ะนะครับก็ถือว่าใช้เทคโนโลยีแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับก็เลยจะเลือกยากนิดนึงสำหรับ2ตัวนี้เนาะแต่ถ้าให้ผมเลือกผมก็ว่า ZST เนี่ยมันจะโอเคกว่าสำหรับผมนะเพราะผมไม่ได้เน้นเบสอะไรขนาดนั้นนะครับผมต้องการรายละเอียดเสียงซะมากกว่าเนาะเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ในการตัดต่อหรือว่าดูหนังเท่านั้นเองเนาะไม่ได้ว่าเน้นฟังเพลงอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ZST Bass มันก็ยังพอมีอยู่นะ ฟังแล้วมันก็พอโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ดู drop อะไรมากขนาดนั้น แล้วราคามันค่อนข้างถูกกว่าด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับในการเลือกตัดสินใจละกันสำหรับคนที่กำลังจะซื้อนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ว่าตัวไหนมันให้ลักษณะเสียงหรือว่าลักษณะการใช้งานมันประมาณไหน อันนี้ก็จากประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวนะครับไม่ต้องเชื่อ 100%ก็ได้นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดูช่องอื่นเพิ่มก็ได้นะครับว่าเขาคิดเห็นยังไง ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีหลาย ๆ แหล่งข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเอามาเทียบกันว่าคุณเหมาะกับตัวไหนหรือว่าลักษณะการใช้งานคุณยังไง ผมอาจจะให้รายละเอียดของเบสหรือว่าเสียงได้ไม่ค่อยครบถ้วนเหมือนกับช่องอื่นนะครับ แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็จากการใช้งานและก็ความรู้สึกที่ได้ใช้นะครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป VS ของ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับตัว KZ ZST กับ KZ ES4 นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวหรือ VS อะไรก็ติดตามกันใหม่ได้กับรีวิว 199 แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?